ตอนนี้นะครับฟาร์มปลาบ้านฉันเอง2น้ำเกือบจะเต็มบ่อแล้วนะครับ น้ำนะครับในกระชังก็จะเห็นว่าเกือบจะถึง ตะเข็บตรงกลางกระชังแล้วนะครับเท่ากับว่าปริมาณน้ำตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ80เซนยังไงวันนี้ฝนก็น่าจะต้องตกอีกสักรอบนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกติดต่อกัน 2-3 วันแล้วแล้วก็ตกแบบตกหนักด้วยนะครับเหมือนพายุเข้า ถ้าระดับน้ำขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับขอแค่นิดเดียวนะครับประมาณ1ไม้บรรทัดนะครับก็จะทำการเอาปูนขาวนะครับโดโลไมต์ผสมกับน้ำแล้วก็สาดลงเป็นรอบสุดท้ายนะครับแต่วันนี้เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สาดลงไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเอาพันธุ์ปลามาลงนะครับจะเป็นพันธุ์ปลาอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เกือบลืมไป เราได้เผือกหอมมาจากฟาร์มเก่านะครับก็คือฟาร์มปลาบ้านฉันเองสาขาหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาปลูกเผือกหอมกันก่อนนะครับ ก็จะปลูกตรงคันบ่อนะครับบริเวณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเผือกเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับ ให้มันอยู่ใกล้ๆน้ำเนี่ยจะงอกงามไวนะครับ สำหรับปลาชนิดแรกที่เราจะปล่อยนะครับก็จะเป็นปลาสวยงามนะครับ เป็นปลาทองโคเมตนะครับเดี๋ยวต้องขอโยนปลาลงไปนะครับเพราะว่ามันเดินลงไปไม่ได้นะครับน้ำมันลึกนะครับตรงนี้ ต่อด้วยปลาดุกเผือกนะครับขนาดประมาณ2นิ้วนะครับ ทั้งหมด40ตัว ปลาดุกเผือกเราจะใส่กระชังนี้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอา ปลาเทโพนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนทองอินโดมาลงไว้ในกระชังนี้นะครับ ต้องใช้วิธีสาดลงไปเลยนะครับตอนลงกระชังใช้วิธีสาดใช้วิธีโยนปลาลงนะครับแต่ตอนเก็บต้องพายเรือนะครับ มีหล่นลงไป2ตัวนะครับ สำหรับปลาชุดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นปลาเทโพ4ตัวนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนทองอินโด5ตัวนะครับ กระชังนี้ก็จะขาดปลากระโห้ ปลายี่สกไทยนะครับ แล้วก็เป็นพวกปลาเผือกนะครับ อาจจะเป็นสวายเผือกนะครับ ส่วนปลาตะเพียนเผือกเนี่ยก็ไม่ต้องหานะครับ เพราะว่าผมมีพ่อแม่พันธุ์มันอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยเพาะเอาลงมาปล่อยเองนะครับ ฝนมาแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มลงเม็ดแล้ว สำหรับปลาดุกเผือกเนี่ย ผมจะลงเลี้ยงไว้ประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมจะมีส่วนลดให้ 15% นะครับ จะจับขายตอนที่ ปลามีขนาดประมาณ 30 เซนนะครับ ก็คือคู่ละ 600 บาทนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ท่านใดที่ดูอยู่นะครับ แล้วสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คู่ละ 600 นะครับ สั่งซื้อตอนนี้นะครับ ลด 15% ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ